เอา
เจ้าหญิง
เอาเลย เอาเลยเสียงเลย
10 นิ้วขอวันทา10 นิ้วขอวันทา ก้มกราบลาแด่จากจร พวกข้าแสนอาวรณ์ พวกข้าแสนอาวรณ์ไม่อยากจรแต่จำเป็น พวกข้าแสนรำคาญ พวกข้าแสนรำคาญ ลูกไม่เว้นหน้าเรียนตน มีงานการกุศล มีงานการกุศล โอกาสหน้าจะมาเยือน โอกาสหน้าจะยังมี ขอน้อมผูกไมตรี ขอน้อมผูกไมตรี โอกาสนี้จะมาเยือน โสมดินแดงไม่เชือดเฉือน โสมดินแดงไม่เชือดเฉือน จะมาเยือนถ้ามีงาน ขอให้พระอาจารย์ ขอให้พระอาจารย์จงสงสารโสมดินแดง พวกข้าไม่มีทาง พวกข้าไม่มีทางจะอำพรางหรือไม่มา วันนี้ฉันขอลา วันนี้ฉันขอลากลับเคหาสู่เรือนนอน ขอให้ท่านได้รับพร ขอให้ท่านได้รับพร เมื่อข้าจรแด่จากไป ขอให้ท่านจงสดใส ขอให้ท่านจงสดใส อนามัยจงสมบูรณ์ ลาแล้วท่านเจ้าคุณ ลาแล้วท่านเจ้าคุณ จงสมบูรณ์สวัสดี จงสมบูรณ์สวัสดี จบแล้ว ขอสมมาพระอาจารย์ กับท่านประธานดวงศักดิ์สิทธิ์ หากพวกข้านี้ผิดพลาดไป ขอโทษโปรดอโหสิภัย กรรมอย่าได้ติดตาม ข้ามเขตวรเนตรเข้ามาถิ่นในอาราม หวังกุศลติดตามสร้างความงามกันทุกคน เบื้องต้นได้ข้ามาลาได้บูชา ธูปเทียนได้มาลาต่อองค์พระรัตนตรัย ขอศีลจากพระคุณท่านไป แต่ละข้อใดๆขอได้สมดังใจปอง ฟังเทศน์ฟังธรรมขอบุญนำจงคุ้มครอง บุญกุศลที่เป็นสะพานลำคลองรองรับข้าน้อยเถิด ข้าเดชพระสงฆ์ผู้เจริญ หวังข้าทั้งหลายจะขอลา กลับสู่บ้านตน
สู่พระพานขอลาองค์กราบวันพระ
กลับสู่บ้านตน ขอจิตทางบ้านมันมากมี ขอกราบอัญชุลีให้พระสงฆ์จงเจริญจบแล้วเท่านี้ละนะก็ได้
อันนี้ชื่อบทอะไร
นะ
อันบทที่สองชื่อบทอะไรครับ